ลิปนี้นะอยากจะพาเพื่อนๆทุกคนมากราบไหว้ขอพรนะคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณีก็จะมี ธูปเสี่ยงทายด้วยบริเวณจุดแรกนะคะเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณจุดแรกด้านหน้าเลยนะคะเราก็จะเข้า
จ้าเรียนเชิญเลย
มาค้าขายนะคะดำเนินธุรกิจให้ธุรกิจมีความ ราบรื่นร่ำรวยนะคะแล้วก็ราคาบูชาหนึ่งร้อยบาทนะคะเริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยบาท
เฮ้ย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะท่านผู้ชมเป็นตลาดแห่งการเสี่ยงโชคเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะก็วันนี้สำหรับ คลิปนี้นะอยากจะพาเพื่อนๆทุกคนมากราบไหว้ขอพรนะคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณีตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยว รถนะคะเข้าไปที่วัดแล้วนะคะนี่ค่ะทางเข้าวัดนะคะก็จะมีซุ้มประตูวัดนะคะ นี่ค่ะ ทางวัดก็มีที่จอดรถไว้ให้กับพุทธศาสนิกชนทุกคนเลยนะคะค่อนข้างที่จะเยอะกว้างขวางมาก ตอนนี้เราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่บริเวณวัดเราไปไหว้พระกัน ไปค่ะตามมาค่ะ ตอนนี้ใกล้จะสี่โมงเย็นละก็คน มีทยอยกลับนี่ทางเข้าก็จะมีดอกไม้ขายนะ ข้างในก็ มีนะคะให้ เราได้ทำบุญกับทางวัดนะคะ บริเวณหน้าก็จะมีจุดพักนั่ง ของเอ่อคนที่มาทำบุญนะคะถ้าใครเหนื่อยอยากกระหายน้ำอยากซื้อน้ำ ซื้อทานได้นั่งตรงนี้ได้แล้วก็มีรถรับส่งด้วยนี่ สำหรับคนที่จอดรถเอาไว้นะคะไกลๆค่ะ สามารถเรียกรถบริการรับส่งได้นะคะ คนเฒ่าคนแก่เด็กเล็กนะคะก็ขึ้นรถตรงนี้เลยสิบบาทค่ะ มาถึงแล้ว นี่ค่ะ ด้านหน้าเลยตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า เราก็จะเข้าไปไหว้พระกันเดี๋ยวเราไป อ่า เดี๋ยวเรามาเช็คประวัตินะคะวัดอุณหภูมิกันก่อน ก็จุดนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่อ่าสามารถจุดธูปดอกไม้ธูปเทียนนะคะไหว้ สักการะขอพรได้เป็นจุดแรกนะคะแล้วก็ตรงในส่วนนี้นะคะเมื่อเรามีการ วางดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็จะเป็นจุดที่เราสามารถ ปิดทองฝังลูกนิมิตได้นะคะ เขาก็จะมีการจัดแถวเอาไว้ให้ ที่เดินมาก็จะเดินไปตามเส้นทางของเขานี่นะคะ ไม่แออัด เมื่อเราได้มีการกราบไหว้นะคะอ่าปิดทองฝังลูกนิมิตแล้ว เราก็เดินเข้ามาทางประตูนี้เลย แล้วเราก็เลี้ยวขวาเลยนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่เรามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็จะมีดอกกุหลาบ ไม่ว่าจะมี ของมงคลต่างๆ แล้วก็จะมีธูปเสี่ยงทายด้วยบริเวณนี้เลย นะคะ แล้วก็จะมีธูปประจำวันเกิดด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะมีตรงนี้สามารถบูชาพานพุ่มที่เป็นดอกกุหลาบนะคะ เป็นดอกไม้ที่ ดอกไม้มงคลสำหรับการไหว้สักการะบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระเช้า กระเช้า ถวายเป็นกระเช้าผลไม้ก็มีนะคะ ก็จะมีทั้งดอกไม้บูชาแล้วก็มีผลไม้อันนี้ก็จะมี จุดที่ให้บูชานะคะ บูชาของนี้ปุ๊บแล้วเราก็เดินเข้ามาทางนี้กันค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ จุดแรกนะคะ เป็นท่านท้าวเวสสุวรรณจุดแรกด้านหน้าเลยนะคะ เราก็จะเข้ามากราบไหว้สักการะขอพรบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลยจ้าเรียนเชิญเลย
วันนี้เราพาเพื่อนๆนะคะ มาทำบุญด้วยกันนะคะ ที่วัดจุฬามณีนะคะ เรามากราบไหว้ขอพรนะคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณ ใครที่ อยากจะทำมาค้าขายนะคะดำเนินธุรกิจ ให้ธุรกิจมีความ ราบรื่นร่ำรวยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการ คุ้มภัยนะคะ ป้องกันภัยต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงานเรื่องความรักหรืออะไรต่างๆเนี่ยอยากให้พวกเพื่อนมาลองมาที่นี่นะคะ มาขอพรท่านนะคะสำหรับตัวเองนะคะก็มีความศรัทธานะคะ แล้วก็มากราบไหว้ที่วันนี้ที่ใดเราก็จะรู้สึกสบายใจค่ะ กลับไปทำมาค้าขายเราก็รู้สึกมีพลังนะคะ เดี๋ยวเราไปกราบไหว้ขอพรด้วยกันนะคะ
ร่วมบุญ
ก็ก่อนจะกลับนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกองอำนวยการของทางวัดนะคะ สามารถเข้ามาดูนะคะ เครื่องรางของขลังได้ เดี๋ยวเดินมาดูกันนะคะ มีหลากหลายเลย ตรงนี้ก็จะมีเอ่อท้าวเวสสุวรรณหลาย ๆ รุ่นเลยนะคะ ใครชอบเนื้อไหนแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ค่ะ รุ่นนี้ก็จะมีนะคะ ราคาบูชาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยบาท อ่า สามารถเข้ามาเลือกชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกองอำนวยการของทางวัดนะคะ ด้านหน้าเลยก็สามารถที่จะทำบุญนำเงินเข้าวัด แล้วก็ได้อ่า ของสิริมงคลนะคะ กลับไปบูชาที่บ้านได้นะคะ มีหลากหลายรุ่นเลยนะคะ บริเวณด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดทำบุญอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็สามารถทำบุญนะคะ เกี่ยวกับข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มได้นะคะ บริเวณใกล้เคียงกันนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปกราบไหว้ขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์ของวัด จุฬามณีแห่งนี้กันนะคะ ไปค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้กราบไหว้นะคะ ขอพรท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนรอคอย ถ้ามาปุ๊บขาดไม่ได้เลยนะคะ เราจะมาขออ่าเลขสวยๆกันในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะมีทั้งเซียมซีเสี่ยงโชคนะคะ แล้วก็ จะมี จับไข่ค่ะ จับไข่นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะ เสี่ยงทายจับไข่กัน เราจะขอจับไข่ขึ้นมาสองใบก็พอนะคะ เดี๋ยวเรามาเอ่อขอพรก่อน ขอจับไข่นะคะ ขึ้นมาใบแรกนะคะ ศูนย์ค่ะศูนย์ นี่นะคะ อีกหนึ่งใบ
เอาอีกหนึ่งใบนะ เฮ้ย
<laughs> เลขเลขสวยมากเลยค่ะ
เลขเดิมเปล่าอ่ะ
เลขสวยมากเลยนะคะ ก็ฝากเอาไว้ให้เพื่อนๆลองดูนะคะว่า
งวดไหนงวดไหน
วันที่หนึ่งนี้ค่ะ วันที่หนึ่งกุมภานะคะ เราได้มาขอพรนี่ค่ะ อยู่ด้านหน้าท่านเลย ตรงนี้นะคะ นี่ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าใครมากราบไหว้ลองมานะคะ เป็นที่พึ่งทางใจค่ะ เราลองนำไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะ ออกไปด้านหน้าลอตเตอรี่ขายเต็มเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะท่านผู้ชม เป็นไงคะ เลขธูปกับเลขไข่เหมือนกันแล้วสิ เอาสิ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทางออกแล้วค่ะ บริเวณทางออกบอกได้เลยว่าทุกคนห้ามพลาดค่ะ ไปชมกัน นี่ค่ะ โอ้ยเลือกได้เลยนะคะ เป็นตลาดแห่งการเสี่ยงโชคเลยค่ะ มีแบบโอ้โหหลากหลายแผงลอตเตอรี่เลยนะคะ ที่ทุกคน โหเมื่อกี้เลยค่ะ
เลขอะไร
แปดศูนย์ศูนย์แปด เดี๋ยวเราไปหาจุดเสี่ยงโชคกันดีกว่า
เลขอะไรครับ
แปดศูนย์มีไหมคะ
มีครับ
ใบเท่าไหร่เอ่ย
ชุดละสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ เอา นี่เราเอามาเรามาสองคนเราเอาสองแปดศูนย์ดีกว่า เอาชุดหนึ่ง เนี่ย ไม่เอาพี่เอาสองใบพอ สองร้อยยี่สิบบาท นี่ค่ะ ได้แล้ว ของดีแห่งวัดจุฬามณีค่ะ
จุฬามณีครับเป็นนิสิตของวัดครับ
วันนี้นะคะได้สำเร็จภารกิจแล้วค่ะ ได้มาทำบุญ พาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ร่วมบุญกันไปด้วยกัน แล้วก็ปิดจบคลิปด้วยความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตนะคะ ต่อไปนี้กลับไปทำงานแล้วก็รู้สึกมีความ มีที่พึ่งทางใจนะมีความมั่นคง ก็ขอขอมอบบุญสำหรับวันนี้นะคะ ให้กับคนที่ทำมาค้าขายนะคะ คนที่กำลังทำธุรกิจ คนที่กำลังรู้สึกเป็นทุกข์ทางใจอยู่ วันนี้ขอให้เกิดความราบรื่นใน จิตใจในหน้าที่การงานนะคะ ใครที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้สุขภาพกลับมาแข็งแรงนะคะ มีพลังในการต่อสู้ชีวิตกันต่อไปนะคะ ธุรกิจการค้าการขายอะไรที่นะคะกำลังจะถูกการปิดจบสัญญากันก็ขอให้ปิดจบสัญญากันในวันนี้เลย วันนี้นะคะก็ฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับกินเที่ยวสไตล์เจ๊หนกค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวกันอีก เดี๋ยวมาติดตามชมว่าเราจะไปเที่ยวไหนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนรวยๆทุกคนนะคะ ไปค่ะ